โอ้โห สุดยอดไหมล่ะ เขาเรียกว่า <laughs> บูกิวหรือเปล่า เดี๋ยวก็มาตกแบสซะเลย แม่ เพิ่งเคยได้ เอาแล้วกินสักผิวน้ำเลย โดดมาแต่ไกล มันคืออะไร โอ้โห อย่างโหดครับ ลงปุ๊บกินปั๊บ นี่นะ แบสตัว นิดเดียว ครับ เนี่ย อิซูมิ ตกน้ำปุ๊บซัดเลย สุดยอด บ๊ายบาย โอ้โห งานนี้ สนุกแน่ครับ โอ้โห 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 มีออกด้วยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ไม่น้อยนะเนี่ย เรียบร้อย โอ้โห สุดยอด โอ้โห40เซน สุบาราชิ สุโกย อุเลชิอีกแล้ว ไม่ผิดหวังจริงครับ อะไรนะ Megabass นี่ Hezedong shad กับ นี่ฮะ 40 ขออีกรูป ถ่ายรูปหน่อย โอ้ ไม่ถึงฮะเท่าเมื่อเช้าเลย ขอไปให้น้องๆกินได้ไหมครับ <laughs> ปล่อยแล้วกัน โอ้ยใจเย็นเย็น มันจริงว่ะ